Sitthetalk สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Sitthetalk วันนี้เราจะคุยกันเรื่อง Data และ เอ ไอ ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกธุรกิจไทยครับ เมื่อไม่นานมานี้ Microsoft ประเทศไทย ออกมาประกาศกลยุทธ์ใหม่ภายใต้ชื่อว่า Even Enable Govern โดยมีเป้าหมายใหญ่คือทำให้องค์กรไทยก้าวสู่การเป็น Frontier Firm หรือก็คือองค์กรแนวหน้า ที่ไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้เทคโนโลยี แต่สามารถสร้างสรรค์นวัตกรรม และแข่งขันได้ในระดับโลก Microsoft บอกว่ามี สาม เสาสำคัญคือ หนึ่ง Even ยกระดับด้วยข้อมูลและ เอ ไอ หมายถึงองค์กรจะต้องใช้ Data Analytics ไม่ใช่แค่อ่านตัวเลข แต่จะต้องทำได้ถึงวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึก และคาดการณ์อนาคตได้ สอง Enable พัฒนาทักษะคนทำงาน การเปลี่ยนแค่สู่ผ่าน Data และ เอ ไอ จะไม่สำเร็จได้ ถ้าคนในองค์กรไม่เข้าใจ Microsoft จึงผลักดันเรื่อง Data Literacy และ เอ ไอ Skill ให้กับทั้งผู้บริหาร พนักงาน ไอ ที รวมถึงคนทำงานสายธุรกิจ สาม Govern การกำกับดูแลที่โปร่งใส เพราะ เอ ไอ มีทั้งด้านบวกและด้านเสี่ยง Microsoft จึงเน้นว่าองค์กรต้องใช้ เอ ไอ อย่างมีจริยธรรม ตรวจสอบได้ และไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ ตัวเลขที่น่าสนใจ เขาคาดการณ์ว่าถ้าองค์กรไทยทำได้จริง เศรษฐกิจดิจิทัลไทยจะเติบโตถึง สาม ล้านล้านบาทภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด จึงไม่ใช่แค่ตัวเลขเล็กๆเลยนะครับ แต่ความจริงคือ ทุกวันนี้หลายองค์กรไทยยังใช้ข้อมูลแบบแดชบอร์ดสวยๆ ดูยอดขายย้อนหลัง หรือดูจำนวนลูกค้าเท่านั้น ยังไม่ก้าวถึง Data เอ ไอ Driven Decision ที่ใช้ข้อมูลช่วยตัดสินใจ เชิงกลยุทธ์ สิ่งที่ต้องเริ่มจริงๆ คือ Data Literacy ครับ ให้พนักงานทุกคนทุกระดับเข้าใจข้อมูลไม่ใช่แค่แผนก ไอ ที คนขายของก็ควรอ่าน Insight ได้ นักการตลาดก็ควรใช้ Data มาช่วยทำแคมเปญ ไม่ใช่อาศัยแค่ความรู้สึก ถ้าเราทำได้ องค์กรไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ซื้อเทคโนโลยีจากต่างประเทศ แต่จะสามารถพัฒนาโซลูชัน เอ ไอ ของตัวเองและส่งออกไปทั่วโลกได้ คำถามคือ ตอนนี้องค์กรไทยเราพร้อมหรือยังที่จะก้าวไปเป็น Frontier Firm ที่ใช้ Data และ เอ ไอ เป็นหัวใจในการขับเคลื่อนธุรกิจ ฝากความเห็นของคุณไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม Sitthetalk เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ครับ สวัสดีครับ Sitthetalk.